สวัสดีครับป .4 นะครับป .4 วันนี้วันที่ 26 มกราคม 2565 นะครับ งานป .4 วันนี้ครับ งานที่ 2 นะครับ งานที่ 2 ของป .4 นะครับ วาดรูปนะครับ วาดรูปนะครับ วาดรูปอิสระและอยากวาดอะไรก็ได้นะครับ แต่ในรูปต้องมี วัตถุสิ่งของ วาดให้เป็นรูปทรงนะครับ ให้มีแสงเงา มีรูปทรงนะครับ เป็นสามมิติหรือว่า 3D นะครับนะอย่างเช่น เรียนวาดเนี่ยวาดรูปที่มีเส้นขอบฟ้าใช่ไหมครับนะ ใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนทำบ้านเนี่ยวาดเป็นเนี่ยนะครับ เป็นรูปทรงของบ้านนะครับ วาดรูปทรงบ้านก็คือสี่เหลี่ยมซ้อนกันครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมต่อกันเนี่ยเป็นตึกแล้วนะครับ นะ รูปทรงสี่เหลี่ยมของตึกต่อกันแล้วก็เป็นบ้านแล้วนะครับ หรือ เรียนวาดบ้านเนี่ยง่ายสุดอ่ะเป็นบ้านเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านนะ เป็นบ้านก็คือเป็นเป็นอะไรที่ชอบวาดเด็กๆนะอย่างเงี้ย อันนี้คือรูปร่างนะ อย่างเงี้ยรูปร่างนะครับ รูปร่างใช่ไหมแต่พอเรียนเพิ่มความหนาให้เขาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นรูปทรงแล้วนะครับ เป็นรูปทรงแล้วเห็นไหมเป็นรูปทรงบ้านแล้วนะครับ นะครับ นะแต่หลังใหญ่ไปไม่ได้นะครับนักเรียนเพราะอะไรเพราะต้นไม้เรียนดูต้นไม้สิต้นไม้ต้นแค่นี้นะครับนะเนี่ยเรียนก็ลองวาดบ้านหลังเล็กหน่อยนะครับวาดบ้านหลังเล็กหน่อยนะครับเนี่ยถ้าอยู่ไกลๆที่อยู่ไกลๆก็เห็นเป็นเงาๆนะเป็นเงาๆไม่เป็นไรนะครับ อยู่ไกลๆเป็นเงาๆนะ แต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆนะครับ ใกล้สายตา ใกล้นะครับ ใกล้สายตาเลยก็ต้องวาดเป็นรูปทรงของบ้านนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยตรงนี้นะครับ นะครับ ดูนะ เนี่ยต้องเห็นวาดเป็นรูปทรงนะเห็นไหม นะครับ เป็นรูปทรงเห็นไหมครับ รูปทรงนะ เป็นรูปทรงนะครับ แล้วต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่อยู่ไกลสายตาเราก็ต้นเล็กใช่ไหมต้นเล็กนะครับ ต้นอยู่ใกล้ๆเราก็ต้นใหญ่ใช่ป่ะนะครับ ต้นอยู่ห่างไกลไปก็ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กเนี่ยต้นห่างไกลสายตาเราไปก็ต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆนะครับเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะ และด้วยแนวภูเขานะครับ เนี่ยอยากได้แนวภูเขานะครับ อยากได้แนวภูเขาใช่ไหมก็ภูเขาวาดไปนะครับภูเขาแนวภูเขาอยู่ห่างไกลสายตาเรานะครับภูเขานะครับ ภูเขาก็วาดไปเลยนะครับอย่างเงี้ยภูเขานะครับ ภูเขาก็สูงมั่งต่ำมั่งไม่เป็นไรนะนักเรียน สูงมั่งต่ำมั่งนะครับ นะครับ ภูเขามีสูงมีต่ำนะครับ นักเรียนนะครับภูเขามีสูงมีต่ำนะครับนะครับ นะ ภูเขาที่แบบเป็นตูดชินจังอย่างเงี้ยนะครับ เลิกได้แล้วนะครับ ไม่เอานะ ภูเขานะครับภูเขาที่วาดเป็นตูดชินจังอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เอาแล้วนะและที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมที่เป็นฟันปลาฉลามอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับนะ เข้าใจไหมนะครับ เข้าใจเปล่าเนี่ยแล้วก็ที่เป็นเนี่ยสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเป็นปากปลาฉลามเงี้ยเป็นฟันปลาฉลามเงี้ยภูเขาแบบนี้ไม่เอาเนาะนะครับเอาแบบนี้นะครับนะโค้งไปโค้งมานะครับ โค้งไปโค้งมานะครับนะ นะครับ โค้งแล้วก็มีซ้อนเนี่ยโค้งซ้อนอีกก็ได้นะครับซ้อนเคาะลูกหนึ่งนะครับ ได้แล้วว่ารูปต่างๆก็ทำเป็นรูปทรงนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคนะครับ เทคนิคก็อะไร เทคนิคของเรียนก็คืออะไร เปียกบนเปียก เปียกบนแห้งแล้วแต่นะครับ นักเรียนใช้ได้เลยนะครับ เปียกบนเปียกคืออะไร กระดาษ ทาสีให้เปียกนะครับ กระดาษเอาน้ำทาสีให้เปียก จากนั้นก็อะไร จุ่มสี จุ่มสีนะครับ จุ่มสีที่เปียกนะครับ มาทานะครับก็จะได้เปียกบนเปียกนะ แต่ถ้าเปียกบนแห้งคืออะไร เปียกบนแห้งคือ กระดาษมันแห้งอยู่นะ กระดาษแห้งอยู่เราเอาสีที่ชุบน้ำเปียกนะครับ สีที่ชุบน้ำแล้วมันเปียกเอามาระบายนะครับ จะเรียกว่าเปียกบนแห้งครับ เปียกอยู่บนแห้งอยู่ล่าง แห้ง คือกระดาษนะครับ เปียกอยู่บนแห้งอยู่ล่าง เปียกอยู่บนแห้งอยู่ล่างนะครับ ก็เรียกว่าเปียกบนข้างล่างมันแห้งกระดาษมันแห้งนะครับ ก็เรียกว่าเปียกบนแห้ง แต่ถ้าข้างล่างเปียก สีก็เปียกนะครับ ปาดไปเรียกว่าเปียกบนเปียกนะครับ แต่ถ้าแห้งบนแห้งนะครับ แห้งบนแห้งคืออะไร แห้งบนแห้งคือ นักเรียนเอา พู่กันสะอาดเนี่ย จุ่มสีมาเลยนะ จุ่มสีมาเลยนะครับนะ แล้วมาปะเงี้ยมาปะนะครับ มาปะ สมมติมาปะเงี้ยนะครับ เนี่ย อันนี้เรียกว่าแห้งบนแห้งนะครับ เรียกว่าแห้งบนแห้งนะครับ เรียกว่าแห้งบนแห้งนะครับเรียกว่าแห้งบนแห้งนะครับ เนี่ย แห้งบนแห้งนะครับจ่อยเป็นกระดาษแห้งเนี่ยแห้งเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย เราระบายเลยเนี่ยครับควักมาแล้วระบายเลยนะครับ เรียกว่าแห้งบนแห้งนะครับ แห้งกับแห้งมาเจอกันนะ แห้งกับแห้งจะเปลืองสีนะครับ แห้งกับแห้งมาเจอกัน ส่วนใหญ่การใช้แห้งบนแห้งเนี่ยอย่างเช่นต้นไม้นะครับ ต้นไม้อยากให้เห็นอะไร อยากให้เห็นแบบรอยนูนของต้นไม้เนี่ยเขาจะขีดให้มันแบบให้รู้สึกมันนูนนิดนึงนะครับ ก็จะแปะลงไปหรือขีดนะครับ ปาดลงไป เอาสีที่มันจะข้นๆหน่อยนะครับ ระบายติ๊ดติ๊ดติ๊ดลงไปเนี่ยนะ ให้รู้สึกว่าอะไรต้นไม้มันเหมือนมีอะไรอ่ะ เหมือนมีรอยตะปุ่มตะป่ำนักเรียนนะครับ เหมือนให้รู้สึกว่าต้นไม้มีรอยตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแห้งบนแห้งเนี่ยคือเหมือนจิ้มไปเนี่ยนะครับ เหมือนให้ต้นไม้มีรอยตะปุ่มตะป่ำนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ แห้งบนแห้งหลักๆก็ประมาณนี้ครับ มีแห้งบนแห้ง ก็แห้งบนแห้ง เปียกบนแห้งใช่ไหมเปียกบนแห้งล่าง แห้งบนเปียก แห้งบนเปียก แห้งอยู่บนเปียกอยู่ล่างก็คืออะไร แห้งอยู่บนเปียกอยู่ล่างก็คือ เดี๋ยวเอากระดาษมาก่อน แห้งอยู่บนเปียกอยู่ล่างนะครับ ถ้าแห้งอยู่บนเปียกอยู่ล่างดูนะครับ แห้งอยู่บนเปียกอยู่ล่างคืออะไร นักเรียนเอานะครับ แห้งอยู่บนเปียกอยู่ล่างคือ นักเรียนทำกระดาษให้เปียกนะครับทำกระดาษให้เปียกนะครับ แล้วสีที่แห้งอยู่ด้านบนนะครับนะ เนี่ยสมมติสีที่แห้งอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยควักมาข้างล่างมันเปียกใช่ไหมข้างบนเปียกนะครับ ข้างล่างแห้งนะครับ เปียกอยู่บน เปียกอยู่บนแห้งแห้งอยู่บนเปียกอยู่ล่างนะครับ ข้างบนแห้งนะเพราะสีที่ควักมาเลยคือแห้งนะครับ ส่วนกระดาษมันเปียกแล้วเราก็ปาดลงไปนะครับเนี่ยปาดลงไปนะครับ เนี่ยอันเนี้ยนะครับ อันนี้เรียกว่าแห้งบนเปียกล่างนะครับนะ แต่ถ้าเปียกบนเปียกนะครับอย่าลืมเปียกบนเปียกคือกระดาษก็เปียกนะครับ กระดาษเปียกแล้วก็เราก็จุ่มสีที่มันเปียกนะครับ จุ่มสีที่เปียกนะครับ แล้วก็ปาดลงไปนะครับเห็นไหม การวิ่งของสีจะต่างกันเห็นไหมครับนะการวิ่งของสีจะต่างกันนะครับเนี่ยนะครับ อ่ะเห็นนะจริงๆมันมีก็4อย่างนะครับอ่ะนักเรียนจะใช้แบบไหนนะครับ นักเรียนก็ใช้ได้เลยนะครับตามความชอบใจนะครับนะใช้แบบไหนได้เลยตามความชอบใจนะ แต่อย่างเงี้ยวาดเป็นรูปทรงนะครับอันนี้น้องป.2 นะครับเป็นรูปทรงเฉยๆของป.2 นะเป็นรูปทรงเฉยๆนะครับ ของนักเรียนป.4 งานที่แล้วอย่าลืมนะครับมีงานนี้นะครับงานนี้นะครับนะกับงานที่แล้วนะครับนักเรียนมี2งานนะครับนะ2งานนะครับงานที่2คือเพิ่มรูปทรงนะครับเพิ่มสิ่งของอย่างเป็นรูปทรงนะแต่เรียนวาดอิสระนะครับงานที่2เนี่ยเป็นอิสระเลยนักเรียนจะวาดอะไรก็ได้นะครับนะ ไม่ต้องทุ่งนาก็ได้จะวาดทะเลจะวาดเมืองถนนในเมืองวาดรางรถไฟอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่เห็นนะครับระยะใกล้ๆนะครับไกลมานะเห็นไหมครับนะและแสงงานนะครับบ้านนะครับบ้านเป็นรูปทรงเห็นไหม บ้านเป็นรูปทรงนะครับบ้านเป็นรูปทรงนะครับนะเห็นไหมต้นไม้เขียวอ่อนมีแดงอ่อนแดงแดงเข้มนะครับนะแล้วก็ให้มันธรรมชาติขึ้นโดยการอะไรมีต้นมีใบไม้ตกลงมานะครับมีใบไม้สีชมพูดอกซากุระสีชมพูตกลงมานะครับเห็นไหมตกลงมาเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เห็นไหมนะครับ ก็เท่านี้ครับของป.4 นะครับนะมี2งานนะครับป.4 2งานนะครับ สวัสดีนะครับป.4 2งานนะครับ นะครับเนี่ยแสงเงาเห็นไหมครับนี่ดูแสงเงาเหมือนตึกเห็นไหมนี่เห็นไหมตึกอย่างง่ายๆเลยดูตึกนะครับเห็นไหมตึกนะครับ เนี่ยเห็นไหมส่วนโดนแสงยังครึ่งเดียวเลยเห็นเปล่านะครับตึกเนี่ยเห็นไหมไม่โดนแสงทั้งหมดเห็นไหมมันจะเฉียงมาเห็นไหมครับเนี่ยนะส่วนที่โดนแสงเพราะลายมันมีตึกหนึ่งบังอยู่บังแสงอยู่เห็นไหมตึกหนึ่งบังแสงอยู่ใช่ไหมฉะนั้นแสงมาได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับนี่ครึ่งตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งเป็น ไม่โดนแสงเห็นไหมครับนะต้นไม้เห็นไหมต้นไม้เห็นไหมครับต้นไม้นะ ต้นไม้นะสีเขียวอ่อนใช่ไหมโดนแสงสีเขียวอ่อนสีออกเหลืองๆเขียวขาวๆนะครับส่วนต้นไม่โดนแสงเป็นไงเห็นไหมนี่เขียวเขียวเข้มเข้มเห็นไหมเขียวเข้มเขียวออกทึบๆดำๆเห็นไหมครับนี่ต้นแล้วต้นกล้วยเห็นไหมต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยเห็นไหม ต้นที่ตอกแตกยอดใหม่สีเขียวอ่อนใช่ไหมครับโดนแดดด้วยเห็นไหมข้างบนมีโดนแดด สีเงาเงาขาวๆนะฮะส่วนข้างล่างเป็นไงเห็นไหมข้างล่างเป็นสีเขียวทึบๆเห็นไหมครับสีเขียวทึบๆนะ เห็นไหม เนี่ยส่วนรูปทรงนะครับรูปทรงของเนี่ยเห็นไหมนี่รูปทรงนะรูปทรงของนี่รถเครนรถยกนะครับเห็นไหมมีความหนาของเครนนะครับลูกตุ้มเห็นไหมลูกตุ้มเป็นลูกกลมเป็นทรงกระบอกเห็นไหมครับลูกตุ้มทรงกระบอกนะครับตึกแล้วก็เนี่ยตึกมีความหนาและกว้างสูงหนา รถเครนก็มีความหนานะครับไม่ได้มีเส้นอย่างเดียวนะครับมีความหนาด้วยเห็นไหมมีด้านกว้างด้านสูงนะครับแล้วก็ความหนาของเขานะเห็นไหมความหนานะครับเห็นไหมความหนานะครับ นะ ได้นะครับ สวัสดีครับ